สวัสดีเสาร์วันที่เจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พาโคสิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมุนเมียสี Uc พาโคสิ่งละเอียด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพี่นำเรียนน้องว่า มื้อนี้ผมสิลงเป็นชิปเป็นชิปไปแต่ละโคมแต่ละโคมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าบางที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนเฒ่าคนแก่เพิ่นเมืองหลายโคมถ่ายคลิปลงรวดเดียวเพิ่นบ่เข้าใจว่าโคมใดเป็นลูกตัวใดโคมใดเป็นตัวใดเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปเด้อครับพี่น้องครับโปรดติดตามทางช่อง YouTube เฮาได้ครับเอาคู่แดงนี่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกลูกตัวที่สองนะครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับไปหาร้อยสามสิบห้าพุ่นแล้วครับพี่น้องครับแม่ทับโตพอว่ามันผ่านรอบได้หนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าทั้งทองทั้งคอกบ่ได้ประกันทองบ่ได้ตรวจทองนะครับพี่น้องครับสิเปิดขายในราคาแม่ลูกครับนี่ครับลูกเมียอายุเจ็ดเจ็ดแปดเดือนโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวสวยๆเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคมนี้เอาไปเลยครับสามหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพันบาทแม่ลูกเมียลูกโตที่สอง แม่ทับเลี้ยวทับโตผ่านรอบได้เดือนกว่านะครับพี่น้องเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เชื่องกินเจ๊งครับพี่น้องครับจับได้บายได้ครับพี่น้องครับบ่ฝืดบ่ฟัดเด้อครับพี่น้องครับ สามหมื่นสามพันนี่ทางคอกยังบริการจัดส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกัน ถ้ามันไกลกันหลายกะคุยกันค่าน้ำมูกน้ำมันกันนิดหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตกลงกันไปซ้ำใดกะเจ็บเงินซ้ำนั้นบ่มีบวกเพิ่มนะครับพี่น้องครับ หายากครับแม่ลูกเมียแดงๆราคานี่ครับพี่น้องครับแต่แม่นสมัยยุคสมัยตะกี้ก็เป็น งัวหลายบาทอยู่ครับพี่น้องครับซ้ำนี่เพิ่นก็ห้องสี่หมื่นกว่าเนาะครับสมัยช่วงมันแพงเนาะช่วงมันถือกะว่ากันไปตามถือครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดหาเลี้ยงครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ สามหมื่นสามพันส่งฟรีให้อีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ทางช่อง YouTube ของเฮานี่เน้นเป็นทางโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องเพราะว่าบางที่คอมเมนต์มาใน YouTube ผมก็บ่ค่อยได้ตอบเพราะว่าแอดมินมีคนเดียวครับพี่น้องแอดมินมีคนเดียวบัดนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้องครับบ่ค่อยได้ตอบถ้าโทรมาถ้าผมบ่ได้รับผมนี่โทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบเด้อครับพี่น้อง สามหมื่นสามพัน แม่ลูกเมียสวยๆครับพี่น้องครับ แม่เสื่องโตแล้วผ่านรอบได้หนึ่งเดือนเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับซื้อสองอาจสิได้สามครับพี่น้อง นี่ครับ พิกัดของของว่าเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ สวยๆครับพี่น้องกินหญ้าเก่งครับ นี่ครับ กฎกติกาของทางข้อก็เช่นเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังโทรมาต่อเด้อครับพี่น้องเพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องในยุคปัจจุบันนี้ครับขายงัวลงทุนหลักหมื่นกำไรหลักร้อยครับพี่น้องครับบางโตบางโค้มก็ขาดทุนบางโตก็อยู่ทุน ถ้าได้ก็ได้บ่หลายกำไรนิดหน่อยสมัยซุมื้อนี่ครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับบ่แม่นว่าถือกแห่งถือกแห่งย่ำยี่ซึ่งกันและกันก็ก็บ่ได้เด้อครับพี่น้องครับให้ซอยกันพี่น้องไทยซอยไทยดีที่สุดครับพี่น้องครับ นี่ครับราคางัวช่วงนี้ก็ตกต่ำแห้งครับเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวทุกคนครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้าทุกคนครับ นี่ครับสามหมื่นสามพัน ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์อีกทีนึงนะครับพี่น้องครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ แม่ลูกเมียครับ นี่ครับใจลูกแดงโบดีครับ ทับตัวพอบามันผ่านรอบได้หนึ่งเดือนเอาไปรุ่นทองเอาครับซื้อสองอาจได้สามครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นยางมากนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ คลิปต่อไปผมก็สิลงเป็นโตเป็นโตไปเด้อครับพี่น้องในมือนี้ครับขอมาติดตามชมได้ครับพี่น้องครับง้อถือดีทรงฟรีต้องคอกง้อมูลแม่สีและช่อง YouTube Uc พาโคสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับเป็นช่องน้อยๆคนติดตามกันยังท่านหลายฝากมาพ่อแม่พี่น้องเขามาติดตามทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับ ช่องน้อยๆช่องนี้แหละครับง้อถือดีทรงฟรีแน่นอนครับพี่น้องครับ บ่ได้เรียกเก็บค่ารถบ่ได้เรียกเก็บเพิ่มครับพี่น้องครับ ตกลงกันซ้ำใดเอาซ้ำนั่นเด้อครับฝากไว้โคมนี้เด้อครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพัน ต่อรองได้ส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ